หยุดยาว3วันมนุษย์ออฟฟิศอย่างเราไปเที่ยวภูเก็ตกันแบบ3วัน2คืนในงบประหยัด ดูซิว่าทริปนี้เราจะหมดตังค์ไปเท่าไหร่นะคะ ค่าตั๋วเราจองทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะคะ หมดไปประมาณ 1,700 บาทโดยประมาณนะคะ แล้วก็ซื้อของที่สายใต้ใหม่ ประมาณ 500 นะคะ พวก สกินแคร์ต่างๆ แล้วก็ซื้อรองเท้าแตะใหม่ เพื่อความสะดวกนะคะ เลิกงานเราก็กระโดดขึ้นรถมาเลย ปะรอขึ้นรถตอนทุ่ม 10 นาที ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่ม 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวรถก็จะออกแล้วก็ถึงภูเก็ตประมาณ 8 โมงกว่าๆช่วงเช้า เฮ้น่าจะหลับยาวทั้งทางเลยนะคะ นี่ เราได้เอามองไม่เห็น อึ๊บ ได้เบอร์เกอร์กับนมมานะคะ น่าจะอยู่ท้องเย็นนี้ แต่ว่าน่าจะมีพักกินข้าวช่วงแบบดึกๆอีกรอบหนึ่ง แต่เคยนั่งแล้วมันหิวตอนกลางคืน เราต้องกินอะไรก่อนตอนเย็น เดี๋ยวพักอีกทีคงจะได้เจอกัน ในที่สุดก็ถึงเวลานี้แล้วนะคะ เที่ยงคืนครึ่งอ่ะ ถ้าเราไม่ได้กินอะไรก่อนขึ้นรถอ่ะ หิวมากแน่ๆนะคะ ก็ตรงเนี้ยมันมีหมดเลยนะ ก็เอาหางตั๋วของเขานะมาแลกได้ จริงๆทุกศูนย์บริการเขาก็จอดกันอยู่นี่หมดเลยนะคะ มาแบบเยอะมาก 999 นะคะ มาทุกเครือข่ายเลย ตรงนี้ก็มีอาหารทางอิสลามด้วยก็แลกกันได้เลยอ่ะ ของกินเยอะมากไปหาของกินกัน ในที่สุดก็ถึงภูเก็ตแล้วนะคะ เป็นเวลาประมาณ 13 ชั่วโมงนะ นับออกจากใต้นะ ตอนนี้ 9 โมงนะคะ 13 ชั่วโมงกว่า ถึงภูเก็ตแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปนั่งรถ2แถว แต่ว่าเอาของเราก่อนนะคะ โอเค เราไม่มีใบแท็ก ได้ของแล้ว ไป ขึ้นรถกัน ภูเก็ตแดดแรงมาก แต่ก็ดีกว่ามีฝนนะคะ ไปหารถขึ้นกัน จากจุดที่ลงรถตรงนั้นนะคะ เดินมาตามทางเดินตรงเนี่ยแถวชานชาลาที่ 12 13 มันจะมีรถสีชมพูอยู่นะคะ เป็นรถที่จะเข้าไป ที่ตลาดเลยนะคะ ที่มันมีตึกเหลืองๆอ่ะ แต่ว่าถ้าจะไปหาดเราต้องต่อรถอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวเราขึ้นคันนี้กันก่อนนะคะ โอ้ยพอดีเลยรถยังไม่ออก ตอนนี้เราได้ที่พักแล้วนะคะ รอบนี้เราพักเป็นโฮสเทลนะคะ ที่ Black Panther ตรงซอยพียาป่าตอง Resident ตรงนี้ข้างๆการไฟฟ้านะ แต่ว่าเสียดายเขา รถเต็มอ่ะรถที่เขาให้เช่าเดี๋ยวเราต้องไปเดินหาเช่ารถมอเตอร์ไซค์กันน่าจะประหยัดกว่านะคะ กับงบ เราเสียค่าที่พักไปคืนละ 160 บาท เช่า2คืน320นะคะ แล้วก็ ค่ามัดจำอีก200 บาท ตอนนี้ไปหามอเตอร์ไซค์ก่อนไม่รู้ว่าจะมีมัดจำมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวไปดูเงื่อนไขดูเพราะว่า คนไทยไม่แน่ใจเหมือนกัน เราได้ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วนะคะ หลังจากที่เดินกันมาสักพักนึงแต่ว่าไม่ไกลจากตรงการไฟฟ้ามากนะคะ เดินย้อนกลับมาทางบางลาชื่อว่าร้านโชคมอเตอร์ไบค์ใช่ไหม ร้านโชคมอเตอร์ไบค์นะเป็นร้านเช่าคนไทยมีมัดจำนะคะ อยู่ประมาณ 5,000 บาท แต่ว่าถ้ายังไงก็คุยกับที่ทางร้านได้นะคะ มีฝากบัตรประชาชนแล้วก็มีมัดจำสำหรับคนไทยนะ จะได้ไม่ต้องเดินไกล ของเราได้เป็นคลิกวันละ300แต่ถ้าเช่าหลายวันก็คุยกับพี่เจ้าของร้านดูอีกทีนึงได้ค่ะ น่ารักมาก มีหลายคันมากเลยนะ ตัว CC ก็มีอยู่นะ แต่เราน่าจะขับไม่ไหวรอบนี้นะ เดี๋ยวล้ม โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ได้เจ้าคลิกมานะคะ เป็นคลิกดำแดงไม่ได้สีขาวคู่ใจของเรานะ แต่ว่าร้านเช่าอยู่ตรงซอยนี้นะคะ ซอยเรียกว่าซอยอะไรอะคะพี่ อยู่ซอยเจริญทรัพย์นะคะ ลองปักหมุดกันมาดูนะคะ ร้านโชคมอเตอร์ไบค์นะคะ มีหลายคันมากๆเลย แล้วก็มีซีซีให้เลือกเยอะมากๆด้วย ตอนนี้เดี๋ยวเราไปซิ่งกันดีกว่านะคะ จะได้ไม่เสียเวลาไปกัน <laughs> แค่ขอบคุณค่ะพี่ก็ขับมาถึงหาดแล้วค่ะนะคะใกล้มากขับวนมาเนี่ย อันนี้จะเป็นวันเวย์เป็นวงกลมนะคะถนนที่นี่ขับง่ายอยู่นะ แต่ว่าต้องระวังแบบพี่ๆรถตุกๆรถแดงอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเขาจะเฟียวฟ้าวกันมากๆเลยนะคะ นี่เราก็ได้มอไซค์คู่ใจแล้วหาดสวยมากวันนี้เพราะว่าคนยังไม่เยอะ เป็นเวลาเที่ยง เอ้าลืมถอดหมวก <laughs> ไปเดี๋ยวเรานั่งพักผ่อน กันที่หาดสักพักนะคะ หาอะไรทานแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเอาของเก็บในที่พักกัน ข้ามมาจากตรง ข้ามหาดป่าตองนะคะ จะมีตลาดเดชินยาร์ดอยู่นะคะ เป็นที่ที่เราเคยมาทำงานช่วงปิดเทอม นี่ร้านนี้ใจหายเหมือนกันนะคะ เราเคยเป็นคน แบบว่าชงเหล้าเงี้ยเป็นบาร์เทนดี้ที่ร้านนี้ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็น ร้านขายของฝากไปแล้วนะคะ คิดถึงมากๆเลย บรรยากาศที่นี่น่ารักมากเลยนะทุกคน ตอนเย็นน่าจะมีของเยอะกว่านี้ อากาศดีมากทุกคน เปิดไมค์หรือยังต้องเช็คไมค์ก่อนนะ อัดไปแบบลืมเปิดไมค์บ่อยมาก อากาศดีมาก คิดถึงป่าตองสุดๆนะ หาดป่าตอง แบบ it's so beautiful you know และนี่คือเสียงที่เราคิดถึงมากนะคะ เป็นเสียงที่แบบ หายเหนื่อยอะ ไอ้ที่ทำงานหนักมาทั้งเดือนหายเหนื่อยเลยอะ อากาศดีมากทุกคนวันนี้ไม่มีแดดเลย โอ้ยอากาศดีมาก ดูดิ It's so beautiful ถึงมันจะดูไม่ค่อยสงบเท่าไหร่นะ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะแต่ว่าอันนี้ถือว่าไม่เยอะนะ เพราะว่ามันเพิ่งเที่ยง แล้วก็แดดก็ไม่แรงด้วยวันนี้หุยอยากขับรถไปเล่นจังเลยอ่ะ ให้ดูหาดแค่นี้ ให้ดูหาดแค่นี้ ไปละ จะไปขับรถเล่นละ ไปละ <laughs> ตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วนะคะ แดดก็เริ่มเบาลงแล้วเดี๋ยวเราน่าจะออกไปเดินเล่นแล้วก็ไปหาอะไรกินกันนะคะ มีที่นึงอยากไปมากน่าจะเป็นคูโดนะคะ คูโดเป็น beach club ที่แบบเอาไว้ดู sunset ที่แถวป่าตองได้ใกล้ที่สุดเท่าที่เราจะไปได้แล้วของวันนี้น่าจะไปที่นั่นกัน เพราะฉะนั้น let's go อาหารมื้อแรกในป่าตอง เดินดูทั่วแบบทั้งหาดทั้งตามถนนบางลาต่างๆ สุดท้ายได้กินที่เดิมอยู่แล้วทุกคนเป็นร้านประจำของเรานะคะ อยู่ top แบบชั้นด้านล่างเลย มันเป็นแบบ เนี่ยถั่วเฉลี่ยตามน้ำหนักอาหารแล้วก็คละกันได้ ที่เราได้ก็จะมีแซลมอนเป็นหน่อไม้นะคะ แล้วก็เป็นตัวมักกะโรนีชีส ก็รสชาติโอเคอยู่นะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง
You got me going crazy. Thanks much. Whatever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you.
ต้องระวังนะคะเพราะว่าที่นี้มันเป็นไงแล้วก็ เห็นทะเลไหม Look over there. ในที่สุดก็ได้มานั่งดูพระอาทิตย์ตก จริงๆ แบบที่เคยตั้งใจไว้นะคะ เราเคยฝันว่าเราอยากแบบ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากในชีวิตมากขนาดนั้น ไม่ต้องมาเพื่อทำงานหนัก <laughs> ไม่ต้องมาเพื่อภาระหน้าที่นะ ครั้งนี้คือการมาเพื่อการพักผ่อนของเราจริงๆ เราไม่มีอะไรในหัวเลยนอกจาก เสพบรรยากาศ อ้าว ผู้ชาย <laughs> ดูดิ ใครมาเป็นคู่ก็โรแมนติกมากเลยนะคะ คนมาเป็นขี้อย่างเราก็อย่างเงี้ยแหละ หาอะไรกินดีกว่า เห็นแล้วก็หิวว่าไหมทุกคน <laughs> เราเล่นนะคะ กิจกรรมยามค่ำคืนของเราสตาร์ทขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เริ่มเปิดที่คูโดนะทุกคน วันนี้คูโดมีปาร์ตี้พอดีนะคะ เป็นปาร์ตี้ฟลามิงโกสีชมพู แต่ก็เงียบๆนะคะ ปกติมาจะครึกครื้นแบบมากกว่านี้ คนก็จะเน้นแบบมานั่งคุยแล้วก็นั่งดื่มกันซะส่วนใหญ่ส่วนมากจะเป็นอาราบิกเป็นอาหรับเนี่ย ฉันเหงามากว่ะ ฉันอยู่โต๊ะแบบคนเดียวแกดูดิ ไม่เป็นไร เราว่าเราทำได้
Going anywhere. Everybody come on, clap your hands up! Wake up, wake up, New York! Come on! Hey, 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 hey. A singer in a smoky room. The smell of wine or cheap perfume.
It's my favorite song. ทุกครั้งที่กลับมาป่าตองอ่ะร้านนิวยอร์กก็ที่สุดแล้ว
Request. Thank you so much.
Good morning. ตอนนี้นะคะก็ เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วนะ เพราะว่าเมื่อคืนอ่ะกลับมาประมาณตี 3เต้นจนตี 3อ่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ตื่นแล้วอาบน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไป รับพี่สาวเมื่อวานเราเจอพี่สาวด้วยน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวจะพาเขาไปกินกาแฟกันเพราะว่าเราเช่ามอเตอร์ไซค์จะได้มีเพื่อนเที่ยวด้วย บ่ายนี้นะคะเราอยู่กันที่อมารีนะคะ มีทั้งโซนที่เป็น drink มี swimming pool over there and มีโซนที่เป็นทะเลติดหาดด้วยนะคะ จริงๆ ใครจะ take chill ก็มาที่นี่ได้นะ มีครบเลยนะคะ มีคนหลับไปแล้วหนึ่งอัตรานะคะ เป็นผู้ร่วมเดินทางของเราที่รู้จักกันเมื่อคืนวันนี้ก็มา join together เพราะฉะนั้นใครที่จะมาเที่ยวคนเดียวบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวหาเพื่อนข้างหน้า It's okay, so funny, it's a good experience too. สุดท้ายนะคะได้ยำกิน กิจกรรมตอนตี 5นะคะ ก่อนที่เราจะกลับวันนี้นะคะ เราขับมอเตอร์ไซค์แว้นกันมาเพื่อที่จะไปไอติงน่าจะไปแหลมพรหมเทพ ตรงนู้นเป็นทะเลอ่ะทุกคนมันเป็นทะเลแบบ ข้างหน้าสวยมากเลย ต้องแว้นนะ So แว้น together <laughs> ทุกคน อ้าว แว้นมากแว้นไม่ไหว วู้ฮู้ Yeah, be careful. ตรงนี้จะเป็นจุดจอดที่เราชอบมาก ๆ ทุกครั้งที่มา มันคือ แถวถนนใกล้ ๆ เซนทารานะคะ สวยมากดูดิ ดูวิวดิ ไป ไปกันต่อ <laughs> หาดที่เราชอบที่สุดเลยนี่ this Karon Beach กะรน Beach คือแบบ สวยมากทุกคนดู ดูทะเลของกะรนคือกะรนอ่ะ มันจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็สงบกว่าป่าตองนะคะ แต่ว่ามารอบเนี้ย ก็รู้สึกว่าครื้นเครงขึ้นเยอะเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะ มันไม่มีแบบเก้าอี้ตั้งอยู่นี่เลยนะ แต่ตอนเนี้ย ทั้งเก้าอี้เขาทั้งร่มนะคะ เต็มเลยเพราะว่าทะเลมันแบบ หาดมันสวยจริงๆ เดี๋ยวเอาให้ดู ไป คือหาดสวยมากๆเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราหาที่ทานข้าวกันรู้สึกว่าวันนี้fulfill มากๆแล้วเพราะว่าเรามีเวลาน้อยมากตอนนี้ จะเที่ยงแล้วนะคะจะประมาณบ่ายโมงครึ่งอ่ะเราต้องกลับไปที่ป่าตองเพื่อแบบนั่งรถกลับ ไม่อยากกลับเลยอ่ะ สวยมาก เหมือนเราจะได้ที่นั่งแล้วนะคะ นี่มันเป็นขอนไม้ ถ้าขอนไม้เท่ากับนั่งได้ เห็นทะเลด้วย เฮ้ย นี่เป็นจุดชมวิวของทางขึ้นไปแหลมพรหมเทพที่เราจอดแวะ สวยมากทุกคน ไป let's go เห็นวิวแล้ว สวยมากเลย ทางโหดมากนะคะ ขับมาเองคือแบบ อีกนิดนึงคือตุยแล้ว โอเค let's go แว้นสุดๆ So beautiful. Okay. Don't worry. ทุกคน ทางโคตรน่ากลัวในที่สุดเราก็ถึงแหลมพรหมเทพแล้วนะคะ แต่ว่าเป็น 15 กิโลที่น่ากลัวมากๆ คือมันทางมันชันแล้วแบบ เรากลัวนะมันแบบล้อมันส่ายอย่างนี้ด้วยอ่ะแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะขับลงไปยังไงนะคะแต่ตอนนี้ โอเค อย่างน้อยก็ถึงโดยสวัสดิภาพ เพราะฉะนั้น ขอให้วิวมันโอเคจริงๆนะ อันนี้ทางลงต้องขึ้นหรือเปล่าในที่สุด เราก็ถึงแหลมพรหมเทพแล้วทุกคน ถึงแล้ว ดีที่มีชีวิตอยู่จนมาถึงตรงนี้ สวยมากเลยไม่มีคนถ่ายรูปให้ไม่เป็นไร ใช้วิดีโอเป็นความทรงจำแล้วกันถ้าตกลงไปก็คือ ไม่น่าจะเหลือสิ่งใด เราร้องไห้ไปหลายรอบมากเลยแต่ตอนนี้เราทำได้แล้วดูดิกำลังคิดเรื่องตอนลงอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะลงยังไง แต่ถึงแล้ว คือทุกคนค่ะลงเรากลัว คือไม่กล้าลงไปเลยค่ะ มันชันมากแต่ว่าไปถามพี่เขาแล้วเขาบอกว่ามีทางที่ผ่านทางกระทู้ไปอ่ะมันจะไม่ชันเท่าขามาเรามาทางหาดราไวย์นะคะ มันชันมากแล้วมันเป็นเขาหมดเลยแต่วิวมันสวยนะ ถ้าใครขับเก่งก็มาทางราไวย์แต่ว่าเราไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวเราลองกลับทางที่พี่เขาบอกดู เพราะว่าทางมันน่ากลัว โอเค รีบกลับกันนะคะ อาจจะตกรถได้ทริปกรุงเทพภูเก็ตจบเรียบร้อยแล้วนะคะที่บขส.ภูเก็ต รอรถอีกประมาณ2 ชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวรถจะออกตอนช่วง4 โมงเย็นแล้วไปถึงที่กรุงเทพประมาณ8 โมงเช้า แล้วเราก็สตาร์ทงานตอน8 โมงครึ่งเลย ทริปหน้าก็คงต้องสู้กันต่อไป ขอบคุณที่ร่วมเดินทางด้วยกันนะคะ Bye see you next trip.